มาติดตามข่าวกันต่อนะคะ ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขก็มีการประชุมเตรียมความพร้อมบุคลากรนะคะ เพื่อรับมือโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาค่ะ รวมถึงยืนยันนะคะว่าผลการตรวจเลือดชาวไทยต้องสงสัยที่เดินทางกลับจากประเทศเสี่ยงไม่ได้ติดเชื้อโรคดังกล่าวค่ะ กระทรวงสาธารณสุขจัดประชุมการเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์และสาธารณสุข กรณีผู้ป่วยต้องสงสัยติดเชื้อไวรัสอีโบลาให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทั่วประเทศ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการวินิจฉัยการดูแลรักษา และควบคุมป้องกันการติดเชื้อโรคติดต่อไวรัสอีโบลาขออภัยค่ะโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาเพื่อให้โรงพยาบาลทุกระดับมีแนวทางปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและมีความพร้อมดูแลรักษาตลอด 24 ชั่วโมง กรณีพบผู้ป่วย ขณะเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขได้ให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ สั่งซื้อชุดตรวจเชื้ออีโบลาจากต่างประเทศมาใช้ ซึ่งจะส่งถึงประเทศไทยในวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมนี้ โดยชุดตรวจสามารถตรวจหาเชื้อได้ภายใน 8 ชั่วโมงนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยหลังการประชุมถึงกรณีผู้เดินทางชาวไทย ที่เดินทางกลับมาจากกลุ่มประเทศที่มีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาซึ่งต่อมามีอาการไข้สูง และกรมควบคุมโรคได้รับเข้ามาดูแลที่สถาบันบำราศนราดูรเพื่อตรวจวินิจฉัยและเฝ้าระวังนั้น ล่าสุดจากการตรวจร่างกายวันนี้ผู้ป่วยมีอุณหภูมิร่างกายปกติไม่มีไข้และไม่มีอาการบ่งชี้ของไวรัสอีโบลาแต่แพทย์ยังต้องให้อยู่ในห้องปลอดเชื้อเพื่อเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ได้ส่งเลือดไปตรวจที่ห้องปฏิบัติการของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ผลเบื้องต้นพบว่าไม่ติดเชื้ออีโบลาเช่นเดียวกัน